สวัสดีค่ะติดต่อกิจการด้านใดคะ
ครับมีพัสดุตกค้างหรือเปล่าครับ
มีหมายเลขพัสดุไหมคะ
ไม่มีครับผม
แจ้งไปที่นามสกุลเพื่อทำการตรวจสอบนะคะ
ชื่อสุขสันต์ อ่อนประคำครับ
สารค่ะ
อ่อนประคำครับ
สุขสันต์เอาประคำนะคะ
ใช่ครับ
รบกวนอยู่สายรอสักครู่นะคะทางจะทำการตรวจสอบข้อมูลให้
ครับ ครับคนคนคนที่พูดอยู่ชื่ออะไรนะครับ
อยู่ที่สาวงวดีค่ะ
มีชื่อเล่นไหมครับ
ขอชื่อเล่นเลยถูกไหมคะ
เสียงน่ารักดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ <laughs> บอกได้ไหมครับ
ชื่อ บอกดีไปหน่อยชื่อบิงค่ะ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
บิงค่ะ
มิ้ง โอ้โหชื่อน่ารักจังเลยอ่ะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะทาง ไม่สอบถามข้อมูลส่วนตัวได้ไหมคะ ค่ะทางระบบการตรวจสอบข้อมูลให้คุณแล้วนะคะ
ครับ
ไม่พบชื่อของคุณสุขสันต์นะคะที่ทำการจัดส่งพัสดุ
ครับ
หรือมีพัสดุตกค้างค่ะ
ครับคุณมิ้ง
ค่ะ ไปรษณีย์ไทยยินดีให้บริการสวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งสวัสดีสิครับ ยังมันเรามีพัสดุตกค้างแล้วผมจะไปรับได้ที่ไหนครับเนี่ย
เอา เราตรวจสอบแล้วนะคะไม่พบนะคะ
อะไรนะครับ
ทำการตรวจสอบให้แล้วค่ะไม่พบพัสดุของคุณที่มีการตกค้างนะคะ
อ๋อครับขอเบอร์ส่วนตัวได้ไหมครับ
ไปนะคะ
ขอเบอร์คุณมิ้งเพื่อเป็นการส่วนตัวได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ขอเบอร์คุณมิ้ง เบอร์ส่วนตัวได้ไหมครับจะโทรไปจีบครับ
อะไรนะ
ขอเบอร์คุณมิ้งได้ไหมครับ
อ่าเบอร์ส่วนตัว
ครับ
ก็สามารถให้ได้นะคะ
อ้าวทำไมเป็นงั้นนะครับ
เราไม่สามารถให้เบอร์ส่วนตัวของคุณลูกค้าได้นะ
ผมไปที่บ้านเลยได้ไหมล่ะครับ
ฮะ คุณอยู่ที่ไหนก่อน
ผมอยู่สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการนะคะ
ครับ
งั้น แค่นี้นะคะ
โอ้ยังคุย ยัง เหมือนกับทุยคุยแล้วชอบมากครับ ทำไมจะวางไวจังครับผมมีเบอร์ให้ผมโทรไปหาไหมครับ
ไม่มีค่ะเอาเป็นอย่างช่องทางอื่นได้ไหม
ขอไลน์ก็ได้ครับ
งั้นเอา ไอ ดี ไลน์คุณมาค่ะ
ให้ผม add ไลน์ไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวทางเรา add ไปนะ
ครับ add เบอร์
เอาไอ ดี ไลน์มา ค่ะ
add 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 เบอร์นี้ให้ผมเลยครับศูนย์เก้าแปดสองศูนย์แปดเจ็ดสี่หนึ่งสองครับ
เบอร์คุณจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมโสดครับ
แน่ใจเหรอคะ
ครับ ก็เคยมีแฟนมาแหละแต่ตอนนี้เขาทิ้งผมไปครับเขาบอกว่าผมทำแต่งานเกินไปไม่มีเวลาให้เขาอ่ะ
โอ้ใช่เหรอ
ครับ หาคนมา
ทำงานอะไรคะ
ผม ทำงานนี่แหละเป็นเลี้ยงปลาครับ ปลาสลิดครับ
อ๋อเลี้ยงปลาสลิดนะคะ
ครับเดี๋ยวจะส่งปลาสลิดไปให้กินครับ เอาไหม
<laughs> จริงวะเนี่ย
จริงครับ
เอาตรงๆเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลให้นะ
ครับ <laughs> อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ไม่บอก
เอา <laughs>
อยู่กับใครคะเนี่ย
อยู่กับเพื่อนครับ พอดีอยู่บนรถครับเอาปลาไปส่ง
อ๋อ
ลูกค้าครับ
อ๋อค่ะ
ครับ เอาไหมครับจะส่งไปให้กิน
เดี๋ยวทำการตรวจสอบข้อมูลให้นะ
ครับ อย่าเพิ่งวางนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ยังคุยไม่ <laughs> คุยแป๊บเดียวจะวางแล้วเหรอ คุยนานๆก็ได้ครับสัก ห้านาทีได้ไหมอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรตกค้างนี่
คุยสักห้านาทีได้ไหมครับ
ก็ห้านาทีแล้วนี่ไง
อีกต่อสักห้านาทีได้ไหมครับ
ทำไมคะ
อะไรนะครับผม
ทำไมอ่ะ
ก็ชอบครับ
แค่เสียงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เวอร์นะ
ไม่ได้เวอร์ครับผม ชอบจริงๆครับเหมือนเหมือนกับว่า
คิดว่า คิดคิดว่าที่
เหมือนกับว่า คนที่เขาทิ้งผมไปอะเสียงคล้ายๆแบบนี้เลยครับเหมือนคุณมิงเลยครับ
อ้าว
ครับเขาบอกว่าผมอะทำแต่งานอย่างเดียวเลยอะ แต่ว่าผมก็ทิ้งงานไม่ได้เดี๋ยวไม่มีตังค์ให้เขาใช้ครับ
ก็ใช่ค่ะถูกค่ะคุณคิดว่าฉันอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อะไรนะครับ
คุณคิดว่าฉันอยู่ที่ไหน
อ๋อคิดว่าอยู่ไหนผมก็ไม่รู้นะครับถ้าให้เดาก็อยู่ในใจผมนี่แหละครับ
เอาดีๆ
<laughs> ใช่ไหมล่ะครับ
งั้นเอาคุยเรื่องงานต้องต้องการให้ฉันตรวจสอบข้อมูลไหมคะ ตรวจสอบพัสดุ
ครับครับตรวจสอบให้หน่อยครับ แล้ว add ไลน์มาหาผมด้วยนะ
ค่ะเดี๋ยวทางเราทำการตรวจสอบสักครู่นะ
ครับ
ตรวจสอบข้อมูลให้แล้วนะคะ
ครับ
ผมว่าชื่อของคุณเสกสรรเนี่ยอุ้ยขอโทษค่ะสุขสันต์เนี่ย
ครับ
ทำการจัดส่งพัสดุจำนวนหนึ่งชิ้นไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนจัดส่งไปยังจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งพัสดุของคุณนั้นไม่สามารถทำการจัดส่งให้ได้
ครับ
เนื่องจากในพัสดุนะคะเข้าข่ายผิดกฎหมายทางด่านคัดแยกพัสดุการอาญาไหม
อ้าวมีตำรวจด้วยสวยแล้ว ตำผมเข้าด่านอยู่ครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมคุยกับตำรวจครับ อย่าอย่าเพิ่งวางนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาจะเรียกผมหรือเปล่า มีอะไรอยู่ข้างใน แกะ
คะ
มันมีอะไรอยู่ข้างในกล่องครับ
มีพาสปอร์ตโดย เอ ที เอ็ม สมุดบัญชีค่ะ
อ้าว
จำนวนหลายเล่มที่ซุกซ่อนอยู่ในตะกร้านะ
อ้าว เอาทำไงดีนะครับคุณมิง
คุณเป็นผู้จัดส่งพัสดุชิ้นนี้หรือเปล่าคะ
ครับ ช่วยช่วยดิ
เป็นคนจัดส่งเองเหรอ
ใช่ครับ
จริงวะเนี่ย
จริงครับ
ค่ะ ไม่ทำไงดีอ่ะ
ทำยังไงดีอ่ะผมก็ไม่รู้ครับ สั่นไปหมดแล้วครับเนี่ย
สั่นไปหมดเลยเหรอคะ
ครับ ตำรวจจะเรียกผมหรือเปล่า
อะไรอ่ะ อ๋อตำรวจเรียกหรือยัง
สวัสดีครับป๋า
เอาอะไรไปไหนแล้วเนี่ย
ไปตรง เขาเรียกว่าอะไรนะสุพรรณครับ โดนตำรวจเรียกดีนะเขาไม่ถามเรื่องพาสปอร์ตเมื่อกี้อ่ะ
ผมคุยกับตำรวจด้วย เหรอคะ
ครับตอนนี้ผมหลุดจากด่านมาแล้วครับต้องทำยังไงครับ
ไหน ฉันนึกว่าคุณรู้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรจะคุยแล้วว่า
อืมไม่เอาอ่ะอย่าเพิ่งวางเลยครับ
ก็มันไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ
ก็ได้ครับตกลงมีพัสดุไหมครับเนี่ย อามผมเล่นใช่ไหม
คะ
ตกลงมีพัสดุตกค้างไหมครับ
มีค่ะ
เดี๋ยวผมเอาปลาสลิดไปแลกได้ไหมอ่ะ
เอาปลาสลิดอะไรมาแลกไม่กินปลาสลิดอ่ะ
เอาเอาปลาเอาปลา ปลาช่อนก็ได้ปลาช่อนแม่ลา แดดเดียว
ไม่กินอ่ะ
เอาแบบนี้เอาหัวใจเอาหัวใจผมไปก็แล้วกัน
ไม่มีตังค์
ได้ไหมอ่ะ
ว่าไป
อืม
เกือบนาทีแล้วอ่ะ
อืมครับ
งั้นแค่นี้นะ
โอ้เดี๋ยวยังไงก็ add ไลน์มาหาผมได้ไหมอ่ะ
แปลกๆนะพี่
ฮะ
ทำไมแลทรงแปลกๆจังเลย
แปลกตรงไหนครับผมก็ เหงาเหงาผมก็พูดไปเรื่อยแหละครับ
ค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ
แล้วจะ add ไลน์มาไหมล่ะครับ เพิ่งคุยได้แค่ห้านาทีจะทิ้งผมไปอีกแล้วเหรอ
อ้าว เดี๋ยว add ไปค่ะเดี๋ยว
เนี่ย
add ไป
อ่าไม่มีใครคุยไม่มีใครคบกับผมได้นานเลยครับผมบอกว่าผมเลี้ยงปลาสลิดเนี่ยมัน มันเป็นอะไรครับ ถึงไม่มีใครคบกับผมเลยเนี่ย
พูดตลกไปเลย
ไม่ได้ตลกครับผมจริงจังนะครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวทางเรา add ไปนะ
อย่าว่าอย่าว่าทางเรานะทางคุณมิงดีกว่าครับ
ไม่เคยเดี๋ยววิง add ไปค่ะแต่ไม่ได้ชื่อวิงหรอกจริง
แล้วแล้วพัสดุติดต่อไปยังไงครับตอนนี้
ๆแต่สนุก เลิกคุยด้วย
อะไรนะครับ
งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
เอาพัสดุแล้วจะทำยังไงเดี๋ยวที่
คุณชื่อคุณสามจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
โกหกอ่ะ
เอา รู้ได้ไงว่าผมโกหก
แหม เอาจริงแล้วคุณชื่อเล่นอะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อเอครับ
เอนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บ